สวัสดีครับวันนี้มาฟังและรับชมสารคดีประวัติศาสตร์โบราณเที่ยวชมโบราณสถาน ปราสาทตาเมือนโต๊ดเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มปราสาทหินสามหลังที่เรียกว่า ปราสาทตาเมือนตั้งอยู่ในเทือกเขา พนมดงรักบริเวณบ้านหนองคันนาสามัคคีตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทตาเมือนโต๊ดสร้างด้วยศิลาแลงมีกำแพงล้อมรอบและมีสระน้ำเล็กๆทางทิศเหนือปราสาทนี้เชื่อว่าเป็นอโรคยาศาลหรือสถานพยาบาลในสมัยโบราณ ท่ามกลางแนวป่าทึบของเทือกเขาพนมดงรักที่ทอดตัวยาวขวางพรมแดนไทยกัมพูชา มีโบราณสถานกลุ่มหนึ่งตั้งตระหง่านราวกับเป็นผู้เฝ้ามองกาลเวลา หนึ่งในนั้นคือปราสาทตาเมือนโต๊ด สมบัติทางวัฒนธรรมที่หลับไหลมาหลายร้อยปี ชื่อตาเมือนโต๊ดมาจากภาษาเขมร โดยคำว่าตาเมือนหมายถึงตาเฒ่าหรือผู้เฒ่า ส่วนโต๊ดแปลว่าใต้หรือล่าง จึงหมายถึงปราสาทแห่งผู้เฒ่าด้านใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามปราสาทในกลุ่มตาเมือนคือตาเมือนใหญ่ตาเมือนกลางตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาเมือนโต๊ดตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอพนมดงรักประมาณ 15 กิโลเมตร เป็นปราสาทที่อยู่ใต้สุดของกลุ่มปราสาททั้งสาม แม้ขนาดจะเล็กที่สุด แต่กลับมีจุดเด่นทางสถาปัตยกรรมและหน้าที่ที่แตกต่าง สิ่งที่นักโบราณคดีให้ความสนใจคือการก่อสร้างที่ใช้ศิลาแลงและหินทราย มีการออกแบบทางเข้าแคบและลึกเหมือนช่องส่องพลัง ภายในเป็นห้องเดียวไม่มีระเบียงคดหรือองค์ประกอบของปราสาทศาสนาทั่วไป จากหลักฐานทางรูปแบบและผัง นักวิชาการจึงสันนิษฐานว่าปราสาทตาเมือนโต๊ดคืออโรคยาศาล หรือโรงพยาบาลโบราณ ที่สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวันที่ 7 ผู้ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานิกายมหายาน และมีนโยบายสร้างสถานพยาบาลทั่วอาณาจักรถึง 102 แห่ง ปราสาทเหล่านี้ทำหน้าที่ไม่เพียงรักษาร่างกาย แต่ยังเป็นศูนย์กลางความศรัทธาบำบัดจิตใจด้วยบทสวดมนต์และพิธีกรรม ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลทั้งจากหมอแผนโบราณและนักบวชในศาสนสถานเดียวกัน เมื่อเปรียบเทียบกับอโรคยาศาลอื่นๆ เช่นปราสาทตาเมืองกลาง หรือโรงพยาบาลขนาดใหญ่ใกล้ครวนควัด เราจะพบความคล้ายคลึงทางผังและหน้าที่ แต่ปราสาทตาเมือนโต๊ดนั้นมีขนาดเล็กกระทัดรัดและเรียบง่ายกว่า แม้กาลเวลาจะทำให้บางส่วนสึกกร่อน แต่เรายังเห็นร่องรอยลวดลายสลักเทพเจ้า รวมถึงสถาปัตยกรรมแบบบาปวนตอนต้น ที่เน้นความสง่างามแข็งแรงและสมมาตร วันนี้ปราสาทตาเมือนโต๊ดเงียบสงบในอ้อมกอดของป่าเขียว เสียงนกเสียงลมและแสงแดดที่ลอดผ่านประตูหิน ล้วนเป็นบทกวีธรรมชาติที่ทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสพลังบางอย่าง ที่เกินคำบรรยาย การศึกษาปราสาทแห่งนี้ยังดำเนินต่อไป เพื่อค้นหาความจริงในประวัติศาสตร์ที่ยังเงียบงัน ในขณะเดียวกันชาวบ้านและนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ ต่างร่วมกันดูแลไม่ให้ร่องรอยแห่งอดีตสูญหาย กลุ่มปราสาทตาเมือนไม่เพียงเป็นมรดกของท้องถิ่นสุรินทร์ แต่คือบทหนึ่งของอารยธรรมของที่แผ่ไพศาลในภูมิภาคนี้ และเป็นหลักฐานว่าไทยและกัมพูชาเคยเชื่อมโยงกันด้วยวัฒนธรรมศิลปะและศรัทธา ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนไป ยังมีบางสิ่งที่ยังคงยืนหยัด เพื่อรอให้เราเรียนรู้เข้าใจและเคารพ ปราสาทตาเมือนโต๊ด มากกว่าก้อนหินเก่าคือหัวใจแห่งอารยธรรมที่ไม่เคยตายจาก ปราสาทตาเมือนโต๊ดประตูสู่ความลับแห่งกาลเวลา ท่ามกลางแนวป่าทึบของเทือกเขาพนมดงรัก ที่ทอดตัวยาวขวางพรมแดนไทยและกัมพูชา มีสิ่งปลูกสร้างหนึ่งยืนตระหง่านอยู่อย่างเงียบงัน ไม่หวือหวาไม่โอ่อ่าดังปราสาทหินแห่งอื่น แต่มันกลับเต็มไปด้วยมนต์ขลังความลับและความหมายที่ซ่อนอยู่ในทุกแผ่นหิน นั่นคือปราสาทตาเมือนโต๊ด บางคนอาจมองว่ามันเป็นเพียงกองอิฐเก่า บางคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อของมันมาก่อน แต่ในความเงียบงันของปราสาทหลังเล็กนี้ ซ่อนเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของอารยธรรม ศรัทธาความหวังและความรู้ของผู้คนในยุคสมัยที่เทคโนโลยียังไม่รู้จักคำว่าทันสมัย ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงวัด ไม่ได้เป็นแค่โบราณสถาน แต่เป็นอโรคยาศาลโรงพยาบาลแห่งศรัทธา สถานที่ที่คนในอดีตฝากร่างกายและจิตวิญญาณไว้กับพลังแห่งธรรมชาติ กับสมุนไพร กับมนต์ศักดิ์สิทธิ์กับเทพเจ้าและกับสิ่งที่มองไม่เห็นแต่เชื่อว่ามีอยู่จริง แผ่นหินทุกก้อนที่เรียงต่อกัน คือลมหายใจของคนโบราณ ที่อยากให้เรารับรู้เข้าใจและระลึกถึง มันไม่ได้พูดแต่มันเล่าเรื่องของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ของนักบวชผู้เคร่งขรึม ของผู้ป่วยที่เดินทางไกลมาแสวงหาการเยียวยา และของศรัทธาที่ก้าวข้ามพรมแดนและกาลเวลา ในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างเคลื่อนไหวเร็วเกินไป บางทีการหยุดยืนมองหินเก่าๆสักพัก อาจทำให้เราได้เรียนรู้ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือฉูดฉาด แต่ขอให้มีความหมาย มีราก และมีเรื่องราว ปราสาทตาเมือนโต๊ด คือบทเรียนในรูปของศิลปะ คือบทกวีที่เขียนด้วยหิน คือเสียงสะท้อนของอารยธรรมที่ไม่ต้องการให้ใครลืม หากคุณเคยเชื่อว่าสิ่งเล็กๆไม่มีพลัง ลองมองอีกครั้ง ปราสาทหลังเล็กที่เงียบงันหลังนี้ อาจจะเป็นประตูบานหนึ่ง ที่นำคุณไปสู่คำถามใหญ่ที่โลกปัจจุบันยังตอบไม่ได้ เพราะบางครั้ง เราต้องย้อนกลับไปไกลแค่ไหน จึงจะมองเห็นว่าเราควรจะก้าวต่อไปอย่างไร หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ เพราะยังมีเรื่องราวอีกมากมายในแผ่นดินไทย ที่รอให้เราค้นพบและฟังอย่างตั้งใจ เรื่องราวในประวัติศาสตร์ยังไม่จบพบกันใหม่ในคลิปต่อไป